สบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้ง YouTube และแฟนบุ๊มาพอเขาบอกใจคนธรรมาหากินมื่อนี้เขาป้ายนะพี่น,อนบบ้องเลยเพราะว่าบ่ได้เขาเฮิ่งแหละทิดภารกิจดน้อยหนึ่งบ่ได้ลงคลิปประมาณ3ามสี่มือแหละพี่น้องเลยเพราะว่าค้าเวียวยังบุญไหว้ก็มันอยู่มื่อนี้ว่างๆก็เลยโอกาสดีขึ้นมากพี่น้องเลยอยังขึ้นแต่เฮิ่งแหละใจมากได้บ่ได้ก็จะเป็นขึ้นมากคนเดียวมืนน่อนี้ว่าสีละห่อทั้งโขกตัวเทิง เ้าเปลี่ยนบอลไปพี่น้องเอ้ยตะกี้ไปแต่พูดตัวเกาว่ายอะไรแบบมูมีเขาตัดใหม่แหละวันนี้เลือกลองมาบอลใหม่เลยสินะรอตามโคกอะไรก็รอเข้มหวยเมือเถอะอากาศห่อนๆแหละมีชัดลงกินหน้าพี่น้องแต่ถามบางท่านที่ตามพี่น้องเอ้รอไปรอมาเข้มหวยเรเห็นพี่น้องเอ้ เลาสิล่อไปทางโค้งตอ,ไองไปโกโก้บุกทางตรงไปสิยญางอ่อนไปฮะฝากข้างตรงนังนไปยาง้ำบุญโบเห็หนเสียงนกเสียงหนุหนแบบคิบอยู่พระมิตรพวะวสิญางลงรอตามซ้ายตัวนี้ไปแต่ว่ามันโ่เห็นยังไปเลยรื้อเปลี่ยนแผนเจะจะขึ้นไปป่าตัวนี้ลงตัวนี้ ยางสอดเบิ่งน่งะหมดแหละมันสิฮอดใช่กะยามันเอาสิลองยางเบิ่งบ่เคยไปจือเถิดทางนี่ปลาทุกคนเห็ดเขาวงาไม่ดีนี่กำลังเป็นนี่โอ้ยสอนดิค้ากรับเขาท่านชิเก็บพี่น้องเลยเพราะอะไรบางเธออะไรนกไหนนู้นเพราะอะไไปล้านเฉยกันหักทีดี่นี่นี่พี่น้อง แล้วน,นี่นี่ซ้อนนี้ทางนังกกรแเมนอ่ะเอาสิไปหลอกกันพี่น้องเลยเดี๋ยวจะสิมาแวะเก็บ นั่งเศร้าเมายกว่าพี่น้องเลยซื้อว่าเฮายางไก่เตอ๋ตอไปบูว่าหอดใช้อุตวามาเจอห่วยตัวนี้ห่วยนี่ไปใช้น้ำไหลลงหล,งลงุมถ้าว่าใายหวยย่วยไงแหละเขาต้องน้ำห่วยขึ้นเทิร์กเขาจะหอดจุดมไม้หมองห่ามาอันนี้มันใช้ห่วยหน่อยเลยเขาใช้รอร่วงล,งล,งลงวุมก่อนบางเถ่อมันคือจะมีใช้ห่วยตัวใหญ่ที่ทางหลุมอย่าลงป่าเลยเนี่ เห็นแต่จูนกกล้างพี่น้องเอ้ยซุ่มนกกล้างนกนี่บักชมลำนะพวกกะฮอกเปหยังนี่บ่เห็นเไปลากะตากอยู่ใกล้โพดยังบ่ได้ได้องเตอนนี้ก9 1 0นะพี่น้องเอ้ยยังบ่มีอาหารยังบ่ได้หยังวเฮาสิเลาะลงหลุม อยเขาอยู่ใชแหละสีแวกินอยู่หันสียุดกินอยู่หันเพราะว่าเขาถือเขาถือ,อยังมาในกระถงทางหลังหอนทั้งเขาทั้งหน้ตัวละสีหล่อลงตัวนี้นันเป็นชายหัวไอตัวนี้นาะอนันี้คิดว่าน่าจะเป็นชายหัวไอที่ว่าเฮ้าขข้นมาแต่ทําอี้ผุนทางหลังูนี่เฮ้าชีร่องหล่อล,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 ลงตามชายตัวนี้ถ้าไปเจอหัวใหญ่เนี่ยก็โชคดีถ้าไปเจอหัวใหญ่เนี่ยก็เฮ้าสิกลับมามองเก่านี่คื้ มาเลิ่มจุดนี่เพาะว่เท่าสียางประํานี่แต่เวลาเท่ายางมาทางนี้โอ้พี่น้องเลยลงทางนี่แล้วทรายหวยตัวนี้คิดว่ามันทรายหวยหน่อยแต่ถ้าเราลงไปลุมตามซ้ายหนามเลยนี่มันกวางเติบทรายหวยบบใหญ่ในี่เท่ายางมาไกลเติบแล้วประมาณสามกิโลเท่าชิกขับขึ้นไปบอนเกาขึ้นก็บอนเท่ายางมาทวีตบอนเท่านางบักพรอนไแหละแล้วสีแยกออกทางน่ะทางยางตัวเท่ายางมา าวายยังมาหล่นเติบแล้วบเห็นสายหวยมันตัดกันโบได้ฟ้าโบได้ห้ายัางเลยพี่น้องเลยเห็นยั้งกับโกอันนี้หรอกมุ่นแต่น้ำทางอยู่ลงทางมาถึงเลยเขาปลาที่เลือกน้อยนึงแหละล่องมาบอลใหม่ๆหละเจอโลดลงทางตลอดเขาจิกลับขึ้นไปขึ้นก่อนโอ้ยเมยป่ากันไล่ไล่ฮะบอู้หวายอยู่จุดใดน,นี่คณะหูทางคักแน่แหละมาใส่เบ็ดใส่หมอ่องเลยโอ้เหลือ ก็ใช้หวัวลงไปลุมหมดเลยเมืองทาทางเลยก็ชิบวน์แมนใช้หววตัดมาแบบนี้เราคุณเอ๋ยก็ชิบัน์ใช้ตัวนี้แหละหย่างลงไปเลยจนหอดผมแหละจากชิชุดหอดใช้ถ้าจิกลับขึ้นไปขึ้นก่อนเห็นไหนพี่น้องเอ้ยใช้หววตัวนัานหาเพราะว่ามันถอกลงบอลเดียวเลยมันเป็นอย่างเงี้ยตัววางผดที่ทาอยู่ผุดแล้วชิบยางหลอดตอนใช้ตัวนี้ขึ้นไปเทิง์เลยแมนยูหยอดหววเลยแมนบอลทีวาจุดเข้ามา อันนี้ก็จะเป็นปลายหัวห้างชูนางเถึนไปเลยนี่หล่อไปเลยถ้าพ่อว่าพ่อแะไรจังว่ากันพี่นอ้องพี่นอ้องแถวมีแต่ห้อยไก่เคียบนวัตถีแถวนี้คือมันเคียแต่จะเสาะมาแล้วล่อตามไซหัวนี่แหละเมื่อยแหละจถะถือบบถือจังว่ากันหรอกสีหลอก่อนตอนนี้สิบโมงปลายปแหละเริ่มหิวเขาแล้วเมื่อยอยู่ไซให้กะจิพักอยู่้อน

มีผู้มาเช็คหอใช่หล้วแต่ว่าเขาสัญญาตามใ้หวยวยเพราะวันเป็นซ้ใช้หวยจนเดี๋ยวมันสีดองลงเ้าคิดแต่ว่าเาจอดรถแล้วเป็นยูไฟหวยดวยอดี๋ยันก็มันไปหวยต่างๆอย่างเง้ยแว่าผู้แมนแหละที่จะเป็นลกมากับเม้าหม่เยแล้วมาต่างคนทนนี้ Hãy subscribe cho kênh Ghiền ที่เนี่ยจะซื้อเขาหนาทันตันโลกขุดหนักสิลอ่อขึ้นไปทางนี่เรื่อยๆพี่น้องเลยคิดว่านะ่าจะครึ่งหนึ่งแหละครึ่งหวยแหละเพราะว่าห่อกระยางขึ้นมาไกลเติะชื่อแต่ว่าทางยอดหวยหรือว่าโก๊ะหวยเนี่ยเขาจอดรถอยู่นี่หนาม,มันไหลลงเราก็ตองยางขึ้นเทิงยางขึ้นเทิงเรื่อยๆจนชุดใช้หวยคนเนี่ยชิวๆใช่กะ อดแล้วพ no ี่น้องเอ้ยข้ามาหอดชุดที though, ่ว well. ่าเฮาขึ Alright, right? well, own, ืนมิดนี่อยู่นี่มองเฮาพ่อเฮ็ดแต่เช้านี่เฮ้าพอดีมาแวะเก็บเฮ็ดเลยแบบนี้ทือว่าเกือบบริสดย่างมาใกล้ๆนึงหลายกิโลเฮาย่างเพื่อนที่หอดชุดก่อนนี่นีในแต่เฮานั่งใช้หวยพี่น้องเอ้ยอันเวลาลงปลาลงยังถามว่าเขาขู่ชุดสายหวยมันหล่อสายหวยมากง่ายที่สุดพี่น้องเลยนี่เขากะหอดว้เถอดตอนนี้กับเวลาสิบเอ็ดโมงเขินพี่น้องสิบสองโมง เ้าก็จะหาี่เผา,า,าีน้ำก่อนเมืาอไรยังทีป็นกระิ่จเป็นจำแาจาะประเ,เพทเท่า,านั้นี่ห้าสิบยังต้องเี้ยงนาหดีเลทุงยางกับบใหไห่เว้ยนาหดีที่เป็นเทปขาเหนือพี่อะไรจะบอกว่าบูว่าหอดอที่เหงาอย่างนี้นแบบนี้นี่โอ้ยพัาเสิงมหมักขนาดได้ไปกี่อนนิดเด

โเซียนเนี่ยก็เพชรโกว่ามันสิปินรู้บอกเป็น่ว่าตานเทีเบึงพุชิป็นเนาะ่ว่าเช่อมอเพื่อนและกเอาไปมันง่างก็เแ้วเก็บไปก่อนชั เห่อพิ้นยังมีองงีกอย่งเยน้องนัง่นเะ ย่างจนเมื่อยลงสุดเหนียวใก่อีดีได้ไปจักประมาณ10กิโลเมตรผู้ใช้หวยทางเมืองลุมอันนี้มันโคกหวยมันเมื่อกว่านนี้นี่ยอดหวยเอาสกินเขาวก่อนพี่น้องเลยหิวข่าวแล้ยพอสิบสองโมไปลปลายแล้วปั้นเขาปั้นน้ำแล้วกันยังสีลงเมื่อพอคอยรอเมื่อประมาณเมืม่อนี่ได้แต่เฮ็ดพอได้เมื่อแกงแล้วให้ย,ยังกับ,บ่เห็นโมว่าเป็นแนวไยอ ไว้เมื่อไวาอยู่หากินอยู่ประมาณนี้ดีหรอบาทก็ได้กะนุกตัวนึงก็ได้ได้แต่เฮ็ดขาวบาไว้ปั่นขาวก่กินก็แจบอกเพ็ดนี่แหละนี้นะชิ้วหิวเนี่โอ้ ทุกแนวเลยเห็นกระโปรงสีเดียวกงมันหากเข้าไปร่อเนี่เห็นหม่องไซคัพไล้ไล้ไปหน่อยแล้วคิดว่าเธอหนาหรือว่าอาทิตย์หนาจด็กชิมารล่อไซคัพมึงชวนในผ่านเขาขึ้นมาก เพราะว่ามองใไกคับหนิ้วชุดเหยาะพ่จะหมองคาคาคๆคาหนูมันกำลังเริ่มกินหมกบกอ๋าสีร้องมาจวดจนเมืองจังปาดจะได้พิจารลามนาากกนปปหนุ่มวายเนี่ยเพราะว่าได้กินเป็นปีเลยเิ ั้เขาปั้นน้ำแล้วกันจีล่อมื่อพี่น้องเลยเสร็แล้วหากินบบเก่งพี่น้องเลยหรือว่าบาดบรมานบาดมานกับพวกอะไรอยู่บาดบละบาดบรมานนี่บไหบไรดีนี่นกสิมะปีงกัยังบบมีโอ้สปใช้เบด นะตนที่จะทานกิเขา้าลนุมหลงล้มลานมีอาหารน้องฝากับปนันแตกปรบมานแนี้พเห็นดีชังจิ้แต่บกับเค็ตน้งกระดิ่แล้วมาไ้เพืนน่องเนาะอากาศมันกับ้อนในเรื่องอยู่แดดเปียกๆขอทษว่าพเห็นเนังไปเบึงก็บังให้ องาทำก๊อ่ะมันยังบม่เป็นคิดว่าเดือนยี่สิบสองหรือสี่ลายอยู่ประมาณสามเดือน